สำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูวิธีการทำให้ต้นคุณนายตื่นสายนะครับลำต้นสวยและออกดอกเยอะๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับเมื่อเราปลูกไปสักพัก หลังจากที่เขามีดอกสะพรั่งสวยงามนะครับลำต้นก็จะเริ่มยาว ดอกก็จะเริ่มน้อยลงนะครับ เราก็จะทำการเด็ดยอดเพื่อกระตุ้นให้กับลำต้นนะครับ มีการแตกยอดใหม่ นะครับ ซึ่งเราก็จะได้กิ่งพันธุ์ที่สามารถนำไปปลูกต่อได้ และต้นเก่าก็กลับมาออกดอกสวยงามอีกครั้งนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันว่าต้นคุณนายแหวนเพชรนะครับ ซึ่งก็เป็นสายพันธุ์เดียวกับต้นคุณนายตื่นสายนั่นแหละนะครับ ดอกของเขาก็จะมีสีเหลืองนะครับ และก็มีกลีบเล็กๆ ด้านในสีแดง ซึ่งต้นคุณนายตื่นสายหรือแพรเซี่ยงไฮ้ชนิดอื่นๆ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นกันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตัดยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำยอดที่ได้เนี่ยนะครับ ไปปักชำถ้าเป็นยอดที่มีดอกติดอยู่ด้วยนะครับ ก็ให้เราทำการเด็ดดอกทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดาย จะทำให้ต้นโตและแตกกิ่งเร็วนะครับ โดยดินที่เราใช้นะครับ ก็จะผสมกับขุยมะพร้าวและใบก้ามปูนะครับ โดยเราจะทำการปักชำลงในดิน ความลึกประมาณ2เซนติเมตรแล้วก็ห่างกัน ประมาณ 2-3 เซนนะครับ ไม่ให้ห่างไม่ให้ถี่จนเกินไป เพื่อที่จะให้กิ่งชำของเรานะครับ ได้เจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ และก็ได้ฟอร์มต้นเป็นพุ่มที่สวยงามนะครับ หลังจากที่ปลูกเสร็จเรียบร้อย ก็ให้เราทำการรดน้ำให้ชุ่ม โดยต้นคุณนายตื่นสายนะครับ จะเป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำรดน้ำเป็นประจำทุกวัน แต่ว่าไม่ให้น้ำขังนะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ชอบแดด โดยจะให้โดนแดดครึ่งวันเช้า ก็จะทำให้ต้นสวยงามและก็ดอกดกนะครับ สำหรับที่เห็นนี้นะครับก็ผ่านมาประมาณ 1 เดือนแล้วนะครับ แต่ด้วยความที่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ไม่ค่อยมีแดด เลยทำให้เขาจะออกดอกน้อยนะครับ ซึ่งวิธีการดูแลในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็คอยหมั่นดูแลไม่ให้น้ำขัง เพราะอาจจะทำให้ต้นเน่าได้ง่ายนะครับ ส่วนวิธีการให้ปุ๋ยนะครับ อย่างของเรานะครับก็จะทำการรดน้ำหมักชีวภาพประมาณ 10 วันต่อ 1 ครั้งนะครับ และถ้ากิ่งยาวก็สามารถที่จะเด็ดกิ่ง แล้วก็นำไปขยายพันธุ์ต่อได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อต้นที่เขาสมบูรณ์แบบนี้นะครับ เมื่อได้แดดดีๆ เขาก็จะพร้อมออกดอกให้เราได้รับชมแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ